กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์อีกครั้งครับสำหรับครูไพบูลย์แสงเดือนหลังแฟนสาวที่คบหากันออกมาแจ้งความดำเนินคดีโดยอ้างว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายจากเหตุทะเลาะวิวาทภายในบ้านขณะที่ฝ่ายชายก็ออกมาชี้แจงโต้กลับทันทียืนยันว่ามีอีกมุมหนึ่งของเหตุการณ์และพร้อมให้ข้อมูลกับสื่อ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวมาจากเพจโรสเมจิกครับที่ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าครูไพบูลย์หรือที่ถูกเรียกในฉายาว่าลูกชิ้นมีหูเกิดเหตุทะเลาะรุนแรงกับแฟนสาวโดยอ้างว่าฝ่ายชายมีอาการมึนเมาและต้องการออกไปข้างนอกขณะที่ฝ่ายหญิงพยายามห้ามปรามเพราะเกรงจะเกิดปัญหาจนทำให้เกิดความไม่พอใจและบานปลายเป็นการทำร้ายร่างกายเพจดังกล่าวยังระบุเพิ่มเติมนะครับว่าพฤติกรรมลักษณะนี้ไม่ใช่ครั้งแรกและเคยเกิดขึ้นในช่วงที่ฝ่ายชายดื่มสุราโดยครั้งล่าสุดฝ่ายหญิงตัดสินใจเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุดพร้อมมีการเผยแพร่ภาพบาดแผลของผู้เสียหายซึ่งปรากฏรอยฟกช้ำเลือดออกในตาและปากแตกรวมถึงภาพใบแจ้งความลงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเลย แน่นอนเลยครับว่าภายหลังเรื่องดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปครูไพบูลย์แสงเดือนครับก็ได้มีการแชร์ข้อความจากเพจดังกล่าวพร้อมระบุว่ารอฟังผมก่อนนะครับทุกคนใช่ครับไม่ใช่แค่ครั้งแรกผมเลิกกับเขาไปหลายครั้งเพราะเขามีอารมณ์รุนแรงโวยวายคลุ้มคลั่งทำร้ายตัวเองและคนรอบข้างดูในคลิปได้เลยผมพยายามคุมตัวเขาแล้วล็อกเขาเอาไว้ก่อนให้คนมาช่วยจับแล้วผมก็ออกไปเพราะเขาขู่จะผมผมพร้อมตอบทุกคำถามทุกสื่อทุกรายการครับเอาเป็นว่านะครับขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับซึ่งก็จะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายอย่างละเอียดเรื่องราวทั้งหมดจึงยังต้องรอติดตามความคืบหน้าต่อไปว่าสุดท้ายแล้วผลการสอบสวนจะออกมาในทิศทางใดรอติดตามครับ